อืม
วันนี้จะมา react ตึงๆนะฮะ react อี พี เจ็ดสิบห้านะ สิบสองวันที่ผ่านมานะ ตอนนี้ คือเพิ่งมา react เพราะว่า นั่นนะครับ จอฟ้า อะไรล่ะ จอฟ้า อันนี้จะมา react นะฮะ ซึ่งประมาณสามนาที
ฟ้าจริงเหรอ
เรามาดูพร้อมๆกับน้อง เอฟ ซี นะฮะ <coughs> น้อง เอฟ ซี
โอ้ยทอย อี พี เจ็ดห้า
ขี้เกียจสมัครพรีเมียมอ่ะ
อยากคุมน้ำหนักแต่ต้องเลือก
เออ
ไม่ไหว อดน่ะไม่โอเค
ที่พาไป
เลิกอด
ที่ ลา พาพาไปดูที่บอล ขา
ขายพิการแน่นอนนะ
อืม จะขาขาดตอนนี้กลายเป็นไอจูขาด
ไปหนึ่งนะ เฮ้ยใจเย็น
นมใหญ่ อู้
ช่องบิน
อู้นมใหญ่
ไป เรามาเริ่ม เรา เราเริ่มกันเลยไหม
ไลฟ์สดขายที่ข้าว
เฮ้ยใจเย็นสิ หนึ่งนะครับทุกคน
โย่
อืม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  ลงต่อเนี่ยกำลังระบาด ลอยครับลูก ไม่ทันแล้วครับ คุณใส่ช่วยกันนะเนี่ย เล่นไป ใช่ แคนแมน เดี๋ยวแอสโตเป็นหมาเหรอ ลิขสิทธิ์เฮ้ย ออกไป ลิขสิทธิ์ พี่จะไม่ได้ตังค์เลย เดี๋ยวพี่ไม่ได้ตังค์ เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะ เสียง แอคโต แอคโตตัวโคตรใหญ่ตัวเก่ง เดี๋ยว มีซับไตเติล ซับไตเติลมีซับไตเติลไหม ไม่มี โอ้ย เข้ามาใจไม่พอใช้งาน ฉัน แกจะต้องชดใช้ บางช่องอาจจะไม่ได้ อะไร ไม่จบ อย่าจบ โอเค จบ สงสัยร่วมมือกันแล้วนะเนี่ย ทุกคนคิดว่าไง คิดว่าไงทุกคน ฉากแรกเลยนะจะเป็น เขาเรียกว่ายังไงอะ ไอ ฉากแรกก็ เหมือนทั่วไปนะก็จะมี เอออะไรวะ โซเยอร์แอสโตนะฮะ ชื่อจริงๆมันคืออะไรฮะ คอมเมนต์หน่อยครับ แต่ที่ผมแต่ที่ผมจะเรียกผมจะเรียกมันว่า แอสโตโซเยอร์นะฮะ ซึ่งกำลังเผา เผาทอนรากถอนโคน ซึ่งเป็นช่วงฝนตกด้วย ไม่นี้ก็หนึ่งตัว ไอ้ห้าตัวเนี่ยห้าตัวหรือกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว ก็ ล้อมหน้าล้อมหลังไปเลย Easter egg นะฮะ เก้าอี้เก้าอี้ นั่นเก้าอี้ ไม่แช่
ไม่ ตาม
พวก จี วี ดี ทะเลโดนพวกแอสโต
เฮ้ย สามตัวเหรอ
ซึ่งฉากนี้เป็น เหมือนน่าจะเป็นตัว normal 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 Astro Juggernaut นะ ไม่ใช่ตัวแม่มาตัวตัวแม่มันสีแดง อันนี้ตัวลูก ซึ่งช่องคุณไมมาไกลกับช่องช่องของคุณแคทเทลหรือไม่ก็ช่องช่องอะไรก็ตามนะที่เรียก เขาบอกว่า พวกแอสโต ไม่ได้เป็นมนุษย์ แอสโตเป็นสัตว์ ก็คือมีเล่เหลี่ยมนะไปทางทางซ้ายนะ ปึ๊บ เนี่ยก็ฉากต่อสู้ทั่วไปเรียกได้ว่าจะมีความดุดันไม่เกรงใจใคร อี พี เจ็ดหกนี้คุณไซเบอร์บูมบอกมาแล้วนะฮะว่า บอกมาแล้วนะว่า อี พี เจ็ดหกเนี่ยจะเป็น อี พี ที่ทำยากที่สุดแล้วก็ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร ฟอร์เรนเจอร์แรปเตอร์ลิขสิทธิ์ นะฮะคือ ผู้หญิงคนนี้นะฮะคือ คือน่าจะเป็น คนที่อยู่ใน อี พี ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสามป่ะ เจ็ดสามใน full episode หรือไม่หรือไม่ก็เป็นคนอื่น เพราะว่าไม่แน่ไม่แน่ใจนะแต่หน้าเหมือนกันมาก เนี่ยฮะ อันเนี้ย เป็นหูของหมา แล้วมืออ่ะ เป็นไอ้นี่ เป็นมือของสุนัข เนี่ยฮะ หมา มีหางด้วย มีหางด้วยนะฮะ ก็น่าจะรู้กันดีนะ ก็คือไปดูของช่องคุณไมค์มาไกลเลยสินะ ใช่ไหม นะฮะก็เป็น ผู้หญิงในเผ่า เผ่า Skibidi Toilet คนที่สอง น่าจะคนที่หนึ่ง เพราะว่ามีโอกาสสูงมาก เนี่ยจะเป็น อะไรวะเขาเรียกว่าโซเยอร์โซโซเยอร์ Skibidi Toilet แบบเต็มเลยอะเต็มยศเลยนะ นี่ก็น่าจะเป็น leader ไม่ใช่ leader ฉากนี้นะฮะก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ Astro Juggernaut เวอร์ชัน Astro Juggernaut ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แม่มีบอกบอกให้บอกให้เงียบๆไว้ แล้ว camera man เมื่อกี้ก็สูบบุหรี่
ปล่อยลิขสิทธิ์นะ
คน เนี่ยครับ มันคืออะไรวะ ฟังไม่เข้าใจเลย แต่ที่รู้ครับผมผมรู้แค่สองสองคำพูดที่ Juggernaut Astro ที่พูดพูดมาก็คือ my baby แล้วก็ไอ้ YouTube Pay อะไรนะ พวกแกจะต้องชดใช้อ่ะเออ เนี่ย แน่นอน แน่นอน พวก camera man นี่เน็กไทเขียวเฮ้ยเน็กไทฟ้านะครับ มีหลายเน็กไทเหลือเกิน มือเป็น มือของมิวแทนผู้หญิงเมื่อกี้นะเป็นของ เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นไอ้นี่นะเป็นเลเซอร์เออ ก็ รอ อี พี ต่อไปนะฮะฟู ก็ กด subscribe ไลค์แชร์ และก็อย่าลืมไปดูช่องของคุณดัฟบูมด้วย ถ้ายังไม่ได้ดูของเก่าหรือของใหม่นะแล้วก็ อย่าลืมช่องของคุณดอมสตูดิโอก็คือ ทำได้สวยมากๆเออ โคตรสวย แต่เนี้ย ผิดหวังอย่างหนึ่งก็คือ ช่องเนี้ย ผมเกลียดโปรไฟล์เขา คือไม่ได้เหยียดหยามไม่ได้อะไรนะคือไม่ชอบไม่ชอบส่วนตัว แล้วใครที่ชอบก็ อย่าถือสาเลย ก็คาร์ล พี บี เอ็ม แล้วก็ทุกช่องนะที่เป็นยูทูบเบอร์ของคนไทยนะ